มาครับ วันนี้เรามาเยี่ยมยามน้องสาวลาวใต้คนไกลบ้านถึงถิ่นเลยครับ เมืองโขง แขวงจำปาสักครับ กำลังเฮ็ดอาหารกินพี่น้อง ทั้งปิ้ง ทั้งลาบ ทั้งก้อย
สิหมกขี้ปลาให้กินนะ
โดย สาวลาวใต้สบายดี
สบายดี
มีโอกาสมาเยี่ยมยามอีกครั้งหนึ่งครับ ที่บ้านเมืองแสน
เอามา
แขวงจำปาสักครับ กำลังกับข้าวกินแลงครับพี่น้อง
ตัวนี้นี่ ข้อยสิหมกขี้ปลา
อันนี้หมกขี้ปลาเนาะ
ใส่ปูนทองให้กิน
ใส่ปูนทอง อันนี้ดิ
อันนี้สิต้ม
สิต้มเนาะ อ๋อ โดย
นี่
คักเลยพี่น้องครับ ได้ปลามาเฮ็ดกินแลงครับพี่น้อง
มายามใดอ้ายก็กินแต่ปลา คือมักปลาแท้ อยู่ไทยบ่มีปลาบ่
บ่แล้ว ไปกินปลาเนาะ ปลาแซ่บ ปลาที่ลาวใต้เนาะ
ปลาน้ำของเนาะปลาสดๆ
ครับ
เด้
ครับ มาขายหยังเอ้ย ปลาหยัง ขอเบิ่งแหน่ ยามเราขายปลายามแลงเนาะ โอ้ ขายถุงเท่าใดแม่ค้าสินะ
โล 60
อันนี้โลหนึ่งบ่นี่
โลนึง ตัวนี้ก็ได้โล ซุมนี้ได้โลเบิด
อ๋อ โดย ยามเราขายเลยเนาะ โลละ 60,000 กีบพี่น้อง ปลาปาก ปลาปาก
ปลาปาก
เอาไปขายให้นางบ่ อ๋อ โดย โดย
เอามาให้เรา
โดย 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 ปลาจากตลาดเช้าบ้านนากระสังครับ สาวลาวใต้คนไกลบ้านครับพี่น้อง เพิ่นย้ายบ้านจากดอนดงมาที่เมืองแสนแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นค้าขายดีขึ้นง่ายขึ้น สะดวกในการขนส่งเนาะ ขายครีมพี่น้อง ได้ปลามาบักหลายได้มันเซาอยู่นะ โอ้ ปลาถึกๆ เลย โลละ 10,000 20,000 หนึ่งเลย บางพวงกับพวงละ 10,000 กีบ นากระสังเลยครับ ทำสิกินมาลาวใต้เนาะ ปลาเนาะ
ทำสิกิน โตใหญ่ๆ นี่ อันนั้นปิ้งแพ
เออ ปิ้งแพเลยครับ มื้อนี้มานอนที่ดอนโขงครับ ได้ปลาแซ่บจากตลาดเช้าบ้านนากระสังครับ มาเล่นกับสาวลาวใต้คนไกลบ้านครับ มาผูกแขนลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นได้ลูกใหม่ได้ลูกใหม่คนที่ 3 ที่ 4 พี่น้อง ท้าวมังกรก็ไปเล่นพะละมาอยู่ ท้าวมังกรลูกชายคนแรกเพิ่นนะครับ เขาก็ได้อาหารเมนูปลาน้ำโขงมาปิ้งกินครับพี่น้อง เฮาแผ่สะแล้วก็นี่ครับ ปิ้งมาโตเลยครับ แม่ไข่พี่น้อง ปลาปากขนาดนี้ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ฮะ เฮาปิ้งแล้วเฮาสะแล้วก็ขี้มันก็ทาใส่เลยเด้ เพราะว่าแฮงขมแฮงแซ่บปลานี่พี่น้อง ได้ทั้งปลาปาก ปลาสร้อย ปลาเพาะ แล้วก็ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยนี่เฮาลาบ ปลานี่เฮาปิ้ง แล้วก็ปลาอันนี้ก็ปิ้งคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาเพาะ อันนี้เป็นบ้านอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ อยู่ในดอนโขง อยู่ฝั่งบ้านเมืองแสน ถ้าเราผมเป็นน้ำโขงครับ ก็จะมีดอนอีกฝั่งหนึ่งคือดอนเหล็กไฟ ซึ่งเป็นดอนขนาดใหญ่แถบนี้ครับพี่น้อง ดอนข้าวเม่า ดอนสม ดอนโขง ดอนด้ง ดอนเหล็กไฟครับ ซึ่งเป็นดอนที่มีหมู่บ้านอยู่ตามเกาะตามดอน 4,000 ดอนพี่น้อง ชาวบ้านก็มีอาชีพในการหาปลาน้ำโขงไหลมองเมื่อคืนเมื่อคืนเลยครับพี่น้อง คันว่ามากลางเว็นนี่เห็นเรือหาปลาอยู่กลางโขงหลายๆ แสดงว่ามื้อนั้นปลาขึ้นครับพี่น้อง วันนี้เฮาก็มากินข้าวแลงทั้งปลาเนื้ออ่อนปลาเก็ดครับพี่น้อง กำลังสิปิ้งย่างกับลาบก้อยสุกกินกันพี่น้องครับ ที่ริมโขงบ้านสาวลาวใต้คนไกลบ้านครับพี่น้อง ลืมเบิ่งเมื่อกี้ไหม้ข้างหนึ่ง้
โอ ไข่มันเหี่ยแล้วเด้
เหี่ยลงกลางคืนโอ้บ่เป็นหยังเยอะเอารถมันจังปิ้งง่าย
เอาออกบ่
เอาข้างลงข้างๆครับ สูตรพ่อครัวหัวป่าครับ เพื่อนเพิ่นอยู่ริมน้ำโขงแล้วก็ริมทุ่งนาครับ งามพี่น้อง มีใต้ถุนบ้านด้วยครับ
บ่กดได้ใส่ได้บ่ นี่ ถามมันสุกก่อนบ่ผักเขาล้างแล้ว
ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ปลาเพียเนาะ
แม่นปลาเพีย
สดหรือว่า
ก็สดนะ
ตอนซื้อมายังบ่ตาย
<laughs> อันนี้มันอันนี้ได้อ้ายมันแซ่บัดนี้มันติดมันบ่คือตอนเฮาอันนี้เนาะ
อ๋อโดย
มันบ่คือแบบสดๆเฮาเอามาแล้วก็ซอกเกล็ดโลดนะเกล็ดมันติด
ครับ บ้านเพิ่นโชคดีครับปลาน้ำโขงหลายเนาะคันว่าปลาบ่ขึ้นนี่ก็ยังมีให้กินอยู่เนาะ ซอยจุบ่ได้บ่จ้ำแจ่วสินะ
อยากบ่
ยามมันข้าวบ่กล้ากินบ่เคยกินจักเทื่อ
ได้ หม้อเฮาจุ่มได้อยู่
อ๋อโดยบ่ลอกกินก้อยแล้วคักแล้ว
อืม
หม้อเดือดแล้วครับ ซอยกันครับพี่น้องมันจะเร็วเต็มหม้อเลยครับพี่น้อง ต้ม ทั้งปลาปากแล้วก็กระดูกหัวปลา ปลาเพี้ยครับพี่น้องต้มส้มมะเขือเทศครับ เต็มหม้อเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ดอนดงบ่เดี๋ยวนี้ครับนะ
ไปๆมาๆคือกัน
อ๋อเป็นยังคือมาอยู่
แบบว่า
ดอนโขงนะเมืองแสนนะ
คือ เมืองแสนมันเป็นบ้านใหญ่แล้วก็มันเป็นบ่อนเจริญแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นางเองก็แบบว่าขายเครื่องออนไลน์แล้วก็มันก็ใกล้กับขนส่งเนาะมันก็สะดวกสบายในการแบบว่าฝากเครื่อง
อ๋อโดย เวลา ลูกค้าโทรมาก็คือก็เช้ามาก็ส่งได้เลยสิเนาะ
แม่น
บรรยากาศครับข้างบ้านครับ พลมักบ้านอยู่ริมแม่น้ำ
แม่นบ่
บ้านเจ้าน่ะโชคดีสองสั้นเลยบ้านริมแม่น้ำกับบ้านริมทุ่งนาเนาะ ลืมเบิ่งมันไหม้ครับพี่น้องบ่คุ้นกับเตาเพราะว่ามันเป็นเตาแล้วนะเตานึ่งข้าวนะบ่เป็นเตาย่างครับพี่น้องครับเป็นไดไหม้ได้ยัง
พอดีกำลังพอดีครับ
ได้อยู่ปะ กำลังงามเนาะกำลังเหิมเนาะ
กำลังงาม นะ
มันร่มรื่นน่าอยู่ครับบ้านครับพี่น้องอยู่ริมแม่น้ำเลย ค่ำมาคืนมาเนี่ยคือสิได้ยินแต่เสียงคนหาปลาครับ เสียงเฮือหางเสียงเฮือคนเที่ยวข้ามโดนต่างๆนะครับ โอ้ น้องนางครับอันนี้ปรุงหรือยังครับ
ยังแต่ใส่แป้งนัว
อ๋อใส่เป็นซองบ่หรือใส่จังไดใส่ซอย
ใส่เบิดกระปุก
บ่ <laughs> ใส่เป็นกระปุกนี่แม่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับ
ไอ้ลองซิเบิ่ง
ยังบ่ซิมแล้วยังบ่ปรุงอยู่ก็บ่แซ่บอะเนาะ
เบิ่งเบิ่งเขาสิใส่แป้งนัวได้บัด
เอาโอเคได้
ใส่หลายบ่มักนัวแห้งบ่หรือมักนัวส่ำหนึ่ง
ให้ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ของเจ้ากับสปอนเซอร์ก็ได้ยี่ห้อใดลาซ่าวะ
นี่ส่ำนี้ก่อนเอออาอิโนโมโตะ
โดย อาริยูโมโตะเนาะปกติมาลาวใต้นี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ปกติมาเมืองลาวนี่กินแต่ลาซ่าผงชูรสเนาะ
เบิ่งเขาสิซิมเด้อ
เป่าให้ได้ดานปากเลย
คนก่อนคนก่อน
<laughs> ครับ ข้างนอกอยู่กัน 4-5 คนบ่หลังนี้
สี่ทำอีทอยู่สาม
อ๋อครับ
ลูกเมื่อกี้ตอนก่อนอาจสิมา
โดยมุดดงครับบ่
จางบ่
โดย
จางน้อยหนึ่ง
จางเนาะใส่เกลือใส่เกลือ หรือใส่ปลาแดกบ่ใส่หยังเจ้าปกติ
เกลือ ใส่เกลือแหละ เกลืออีพี่ลงค่ะ
ใครมากินปลาน้ำโขงนี่มาลูกครับพี่น้องทางนากสัง เมืองแสนครับ ลายแห้งพี่น้อง
ยามอะไรเด้อ
สายแคมป์สายอย่างนะแบบหมักเค็กกับข้าวกินแบบปิกนิกนะ เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมสิเนาะเปิดประทุนรถ
แม่นแม่น
ตั้งแคมป์เลยแล้วสินะ คักเลยแล้ว
ซีมอีกเท่านึง
ครับ ก็ได้ลงที่ยังลงตัวหรือยัง
ลงโตแล้วเหลือแต่ใส่น้ำก้อยบัดนี้
เอา ไปทำก้อยเนาะ
ปิดก่อน
ปิ้งปลาเขาสุกแล้วครับ หอมหอมไปเนาะครับกินกับเจียวบนนี้คัก
นี่แป้งนัว
เฮ็ดเก่งๆสาวไตพี่น้อง
ใส่หลายแสบหลายเด้อ
อ๋อแป้งนัวพี่น้องพี่ลึกเลย โอ
บ่แท้จริงมันก็บ่หลายดอก
้
อันนี้รสดี
พี่ลึกพี่น้องเลยสมพ่อแล้วเปิดงามขึ้นสู่มือสู่มือเนาะ
รสดีแล้วก็เกลือน้อยหนึ่ง
นอนแป้งนัวล่ะพี่น้องเลย
เกลือ คนนั้นเนาะ
ซิมหมดหรือว่ากะเอาเลย
กะเอาเลยบัดมันสุกเขาจะซิมบ่หันซิมลองนี่มันข้าว
ข้าว เออ
ใส่
เสียมกหรือวะเนี่ย กินเรียบไปก่อนแก้มเบียร์ มันยังบ่สุกมันแดงอยู่
จุโลด
แซ่บแซ่บ ปลาแม่ไข่มันพอดีกินเลย กลางใหญ่กินง่ายอยู่ เป็นไงครับ พยายามมันเปื่อยปลานี่ครับ มันต้องมันพริกปลานี่ปลาอ่อน โอ้ คักขนาด อุ้ย หอมหอมพี่น้อง หมกขี้ปลานะ คักขนาดเลยครับ น่าจะสุก มันจั่วขนาดพี่น้อง หมกใส่ปลารวมปลาปาก ปลาเพี้ยครับ
บ่ว่า ผมก็เอาบ่เป็นหยังดอก
เอาปรุงแล้วค่อยมาคั่ว
แม่น ปรุงแล้วค่อยมาคั่ว แล้วค่อยใส่ผัก ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
มือซาวโลดแล้ว
หืม มือซาวตอนคั่น ตอนอันนี้มันแสบ
สูตรก้อยปลาที่เมืองแสนครับ
ถ้าอันนี้เฮาสุกก่อน เฮาจั่งสิไปคั่วต่ออ่ะ คั่วแล้วจั่งใส่ผัก มันจั่งผักบ่เหี่ยว ใส่สองจานเนาะ
โดย เรียบร้อยแล้วครับ
หอม
หอมข้าวคั่วเนาะ
หอมข้าวคั่ว บ่เผ็ดก็บ่หาใส่ได้อ่ะ จะกินเผ็ดบ่ได้
กัดเอา กัดเอา
ไข่เก็บของเอิ้งหอยทาซิมเลยจ้ะ เอาสุกเลยเนาะ หรือว่าสำละหรือว่า
เอาสุกเลย สุกนั้นบ่กินดิบ ข่อยหันได้เบิดข่อยฮะ
โอ้ หากินสุกก็ดีคือกัน
บรรยากาศดีขนาดเลยครับ เงียบๆ ได้ยินแต่เสียงเรือหาปลาครับพี่น้อง อยู่จัก 5-6 คืน กินปิ้งปลาจนเบื่อจักสิเมือพี่น้องเอ้ย กำลังจะสุกครับ โอ้ มาแล้วครับ พร้อมบริการเนาะ
โอ้ยังเหลือต้มลงข้าวไป เดี๋ยวไปเอาอันนี้
คักเลยพี่น้องอาหารพื้นบ้านครับ ที่ลาวใต้
ตาดู ได้สิเบิดแล้ว
ต้มปลาก้อยปลา
จะใส่มาหรูโพด หม้อจะเอามันหรูโพด
อันบ่มีหมอ
คักสุดแล้วครับพี่น้องเมนูอาหารแลงของวันนี้ครับ ที่ลาวใต้ครับ บ้านเมืองแสนครับ
เอามาพี่สีไทยอาหาร ซะหน่อย
ลาบปลาลาบปลาลาบปลาเพี้ย
นี่บวงอ่ะ
ครับพื้นท้องปลาครับพี่น้องเด็ดเลยครับ
ปลาแซ่บ เบิ่งพอกินข้าวลูกมามาลูกหน่อยมา
แซ่บสุดๆเลย
แซ่บว่า
แซ่บขนาดเลย พักครับลาบปลาพี่น้อง ลาบซุปครับพี่น้องมันจะคุมมาหนึ่งได้
มาลูกหน่อย
สุดยอดเมนูนะลาบปลาเพี้ย ต้มปลาหมูนี่ของ
แซ่บสุดๆเลยครับที่กินถึงที่เลยเอาครับแกงมันยืน
ลุงเอ๋ก็กินบ่ได้
มาปีหน้าได้ฝาแฝด
โอ้ยอย่าไปยั่วนะผู้เบย เดี๋ยวมาเถอะนะแล้วแม่นอีดีลงว่า
แซ่บบ่แซ่บบ่
ไปแล้ว
ครับ จำศีลมา5 ปีแล้วบ่กินข้าวแลงถ้ากินมื้อนี้แสดงว่า คือปากเนาะแซ่บเนาะ
เขายังหนึ่งอีกขวดหนึ่งหยาดบ่พอกิน ตัวนี้เขาเย็น
เบิ่งเดี๋ยวคือบ่ทันอีกสูงปานใด
ตัวอะไร
อีกตัวนึง
คักขนาดเลยครับพี่น้อง อาหารแลงของมื้อนี้ครับ
พากันไปหยอกกันดูไป
ไอ้มากินข้าวมามาเอ้ย น้องคนนี้บ่เคยกินหลายถึงสีแสบหรือบ่แสบก็กินน้อยเดียว
คักขนาดเลยครับ มกพื้นท้องปลาแซ่บขนาดเลยครับ มกขี้ปลาแซ่บหลาย
แสบหลาย
ก้อยปลาเขาบ่กินเลย
แม่นบ่
มักสุดปิ้งปลาปาดครับมกใส่ปลามันคักขนาดเนาะ
มีโอกาสสิมายามอีกบ่
โอ้ยปีหน้ามาอีกแล้วมากินปลานางมานี่พี่น้อง
แม่นบ่
ครับ
เออ
ปลานางบ่ขึ้นยามนี้หายากเนาะ
แม่นปลานางนี่ต้อง
ขึ้นเท่าไหร่ผักอยู่
พัดไปอีกประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อมันเข้าสู่ในช่วงน้ำหลายขึ้นเนาะน้ำขุ่นเนาะจะมาปลานางเนาะ
แม่น
เอาบ่เป็นหยังครับรอได้ครับปีหน้าครับพี่น้องสิมาช่วงเดือน7บาทนี้จะได้กินปลาใหญ่ครับพี่น้องขอบคุณนะครับที่เฮ็ดกับข้าวสู่กินเด้อครับมกใส่ปลาแซ่บหลายพี่น้องครับไปติดตามเพิ่นเด้อครับพี่น้องสาวลาวใต้คนไกลบ้านครับพี่น้องนี่
โดยฝากติดตามเด้อทางช่องยูทูบสาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะ
ครับ ครับไปนะครับบ๊ายบาย
อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจ ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์